เที่ยวทางเวิ้งให้หาห่มบังหัว คันสิเที่ยวทางไกลไถ่ถงให้มีพร้อม คันสิไปทางหน้าให้หาทิ้งบังใหญ่ ตักน้ำไว้เต็มบังจั่งค่อยไป ทิ้งว่าไว้บังใหญ่คือโตเฮา วัฏฏะสงสารนั่นใหญ่ยาวคาวเยิน กองบุญสร้างกุศลแห่คิดหำ ทางหน้าพุ่นผัดยังกวงกว่าหลัง ศีลนั่นเป็นห่มกั้งคันยูใหญ่บังหัว ทานนั่นเป็นเสบียงใส่ถงให้มีพร้อม แม่นสิไกลยาวเยินภาวนาตักน้ำใส่ ไกลปานใดกะบ่ย้านทิ้งบังได้เติมเต็ม ญาติโยมเอ้ย เมื่อวันพระวันศีลจั่งซี้ แม่นสิทุกข์สิยากสิลำบากชีวิตครอบครัว สิมีปัญหาและอุปสรรคปานใดก็ตาม เพิ่นมีความเชื่อ มั่นอกมั่นใจเต็มจิตเต็มใจ ว่ามันมีบุญมีบาป บาปมีบุญมีชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์มี เฮ็ดดีก็ดีจริง เฮ็ดชั่วก็ชั่วจริง เพิ่นจั่งบ่ปล่อยวันเวลาของชีวิตนี่ ให้มันหมดไปกับเรื่องอื่น <coughs> ใส่คำว่าเรื่องอื่น สิไปหาเงินหาคำ หาความร่ำความรวย อันนั้นเป็นเรื่องอื่น ซึ่งความสำคัญมันรองลงไปกว่าบุญกว่ากุศล ทำความเข้าใจไปนำ แก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สินสมบัตินั่นจำเป็น จำเป็นสำคัญ สำคัญ แต่ยังเป็นรองบุญ มีคุณค่าน้อยกว่าบุญกว่ากุศล เฮามาอาศัยโลกชั่วครู่ชั่วยาม บ่แม่นบ่อนอยู่อันถาวร โลกเป็นหม่องมาเยี่ยม มาเยี่ยมมาพัก คันคนมีปัญญา ก็สิรู้จักสร้างน้ำทำบุญ เก็บเกี่ยวสัมภารธรรม เก็บกรรมบุญกุศล เพื่อนำพาดวงจิตดวงใจเจ้าของ ให้มันไปดีกว่าเก่า ให้มันไปดีไปงาม เพราะว่าถ้าตราบใดเรายังบ่ทันถึงมรรคผลนิพพาน การเวียนว่ายตายเกิดมีแน่นอน โยมจงมั่นใจเด้ บาปมีจริง บุญมีจริง ชาติหน้าชาติก่อนมีจริง นรกก็มีจริง สวรรค์มีจริง เฮ็ดดีก็ย่อมได้รับผลดีจริง เฮ็ดชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วจริง ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นจั่งซี้ก็จั่งสิพยายาม บ่ให้วันเวลาชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ พยายามสิเอากำไร ให้มันเป็นชีวิตที่มีกำไร เฮามาเยี่ยมมายามมีวันเวลาที่อาศัยอยู่ในโลกนี้บ่โดน ก็ถือเอาประโยชน์ให้ได้หลายที่สุด เพราะว่าเมื่อสิ้นลมหายใจปั๊บ ทุกอย่างคืนสู่ธรรมชาติ